ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะไม่ไอ ชุบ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  อ่ะ นี่จะทำเสือส่วนตัวยานวดนะครับ นี่ครีม โลชั่นของเขา ไม่มีกลิ่น เอามาเป็นยานวดเนาะ ใส่แค่นี้แหละ จะนวดที่คอก่อนไปเล่นบาส นี้ บำรุงเส้นเอ็น ใส่ไปหนึ่งหยด จัดไป ปึ๊บ โอ้ย ไปสองหยดด้วย พวกนี้ขวดละเป็นหลายตังค์เนาะ หนึ่งหยดก็ ไปหารกัน ตัวนี้ Wintergreen หรือ เมทิลซาลิไซเลตในตลาดนั่นเองนะครับ ก็ที่มันนวดร้อนๆนั่นแหละ หนึ่งหยดจัดไป ไปสองหยดอีกแล้ว เซ็ง oil มันก็มีหนืดกับไม่หนืดเนาะ ถ้าไม่หนืดมันก็จะแบบ หยดมาเยอะหน่อย ไซเปส นี่ก็ตัวนวดเหมือนกัน หนึ่งหยด จำไม่ได้สรรพคุณอะไรละ เกี่ยวกับเนี่ยเลือดเดินเลือดเดินอะไร something เนี่ยไปละ เอาไปสองหยดเลยละกู นะครับ ขิง ขิงก็คือตรงไปตรงมา ขิง น้ำมันลิตรร้อนหนืดๆหน่อย หนึ่งหยดไป นะครับ สดๆด้นๆไปเลย ก่อนไปเล่นบาส balance ลำเลียงเลือดให้เรียงตัวดี พอเลือดเรียงตัวดีแล้วก็จะหายปวดเมื่อยนะจ๊ะ หนึ่งหยดไปมันจะหมดแล้ว เปลือง ดิบบู ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ สายนวดต้องมี หยดลงมาสีฟ้า หนึ่งหยดแพงมาก เพราะขวดนี้ขวดเล็ก สองพัน กว่าบาท ต่อมา Aroma Touch ก็ตามร้านสปา ตรงไปตรงมา Aroma Touch เป็น oil scrub blend blend อ่ะไปละ ปวดบริเวณศอกกับคอครับ ก็จะนวดละ นวด นวดที่มันปวดเนาะ มันจะได้คล้ายๆกับ มันจะได้ คล้ายๆกับสิ่งนี้ คล้ายๆนะ สรรพคุณน่าจะดีกว่าเยอะ ก็อย่างที่บอกไปมันจะมีคำว่า นี่ไหนวะ เมทิลซาลิไซเลต กี่เปอร์เซ็นต์วะ สิบสี่ เมทิลซาลิไซเลต สิบสี่ นะครับ ใน ใน อ่า ในตัวนวดตัวนี้เนาะ สีส้มเหลืองดูกัน หลอดเท่าไหร่หรอวะ ร้อยกว่ามั้งจำได้ ตัวนี้ก็เข้มข้นกว่า มีเมทิลซาลิไซเลตโคตรเข้มข้น เก็บก่อน ก่อนจะตัดคลิป อุ้ย ดิบบู ดิบบู กิ้งเมื่อกี้คือดิบบู ดิบบู ออยสำหรับนวดนะครับ กิ้งอีกแล้ว balance balance นี่ก็ดีจะหมดแล้ว ลำเลียงเลือด ให้เลือดเรียงตัวดี เรียงตัวดี ก็หายปวดไว ขิงนะครับ พวกร้อนทำ เขาเรียกอะไรอะ เวลาเจ็บตอนแรกเราต้องนวดเย็นใช่ไหม ประคบเย็นให้เลือดแข็งตัว แต่เวลาเจ็บเป็นนานๆแล้วต้องให้เลือดไหลเวียนที ก็ต้อง ออย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีฤทธิ์ร้อนครับ ก็ขิงก็ตอบโจทย์ มาเจอแรม ช่วยเรื่องบำรุงเส้นเอ็นนะครับ ป๊าบ อโรมาทัส blend ก็กลิ่นดีก็เป็นพวกสายนวดนั่นแหละไม่รู้จำได้สรรพคุณ ไซเปสก็เหมือน balance จำไม่ได้เหมือนกัน คนดูคลิปที่อยู่รู้จักกันคงด่าตายเอาเป็นว่า ไอ้เซตเนี้ย ก็ใช้มา สองสาม ปีอ่ะ ก็เวลาปวดหรือเวลาไปเล่นกีฬาก็จะใช้เซตนี้แหละครับสวัสดี